นครศรีธรรมราช
อ๋อ ตอนนี้เป็นทุเรียนใต้นะ
ค่ะ
ไม่ใช่ศรีสะเกษนะ
ไม่ใช่ค่ะ
ทุเรียนใต้มันจะหวานเจี๊ยบพี่ตุ๊ก
อ่ะ
จริงทุเรียนใต้มันจะหวาน
อ่ะ อันนี้คือกล่องละร้อยเก้าเก้านะคะอาพี่อาชีพ
เนี่ยเนี่ย
ชิมอีกอะ
นี่นี่
ทุเรียนใต้มันจะหวาน
อ่ะ มาจะผ่าให้
มาทีไรต้องได้กินทุเรียนทุกทีอ่ะบ้านเนี้ย
แน่นอน
นี่
เม็ด
ถ้าเป็นน่ะศรีสะเกษมันจะมัน
ได้
แต่ถ้าใต้นี่มันจะหวาน
หวานฉ่ำ
โหดูเม็ดดิ เม็ดยังอ่อนงำ
อืม
เป็นไง
ใช่ไหมมันมันเกินราคาร้อยเก้าเก้าอ่ะพี่ยา
มันดีมันดี หวานมัน
หวานหวาน
แล้วก็ไม่ไม่เละเกินไป
เนี่ย อ่ะ ให้ยูทูบเบอร์ชิมเป็นหลักฐานอ่ะ
ดูเม็ดดิ
เป็นพยานไม่ได้เป็นหลักฐาน
ยอดเลยใครจะชิม
ให้ยูทูบเบอร์เป็นพยานด้วยอ่ะว่า เราขายร้อยเก้าเก้าเนื้อสวยมาก นี่ดูดิ
เอา เป็น
ดูเนื้อดิ ดูเนื้อดิ
ชิมครับชิมแล้ว
นี่ทุเรียนเจ๊มดอร่อยมาก
อร่อย
น่าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอา
เอา
เนี่ยมันอม
หยิบดิ
ได้เห็นไหม
เพิ่งจะหายครับ
อันนี้ฉีกไก่
มา
อย่าเดินไป
ไม่ต้องกลัว
ใช่ครับ
มาไปอร่อยไป
อร่อยอร่อย
มาอุดหนุนกันเยอะๆ
ทุเรียนใต้ก็อร่อยนะ
ทุเรียนใต้อร่อย
อร่อยอร่อย แล้วก็เดี๋ยวจะมดจัดให้ทั้งปี
ได้
ค่ะ
เป็นไง
ขึ้นมาพี่ยาก็มาบนต่อ
ครับผม
มา ไหนล่ะถ้วยเอามาชิมที่ล่ะ น้ำจิ้มมันจืดไป นี่ อันนี้น้ำจิ้มสูตรพี่ยาคนลุมนะ
ครับ
ที่พี่ตุ๊กมาถ่ายอ่ะเออ
อ่า
มานี่ มาดิ อยากให้ลูกค้าแบบมาซื้อซ้ำอ่ะ พี่ยาบ่นนะเพราะพี่ยารัก
ใช่
ถ้าพี่ยาไม่บ่นนะแสดงว่าพี่ยาไม่รักแล้ว
เป็นไง
เออ
เป็นไงเป็นไง
จริงเออ ถ้าพี่ยาไม่บ่นไม่พูดเนี่ยแสดงว่าพี่ยาไม่ยุ่งไม่อยากไม่อยากยุ่งแล้ว
ได้ยินไหมได้ยินเสียงพี่ยาหม้อด้วย
อร่อยจริง
เส้นราคาถูกมากใครเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว มาร้านนี้นะคะ เส้นโลละยี่สิบหกบาท ไม่มีราคานี้ที่ไหนเลย
เนี่ยปอกขายเนี่ยดีขายอร่อยมาก แล้วใส่น้ำแข็ง อ่ะเดี๋ยวจะแข็งกว่าแล้วนะ ไป นี่อันนี้มาใหม่มาใหม่
โอ้
สามห้าสามโอ้ยเมื่อวานนี้ไม่ได้ชิมส้มวันนี้จะชิมส้ม มา เอาช้อนมา
ไป ไม่น่ากินเท่าไหร่
ยังเดี๋ยวจะลงให้นี่ไงมีกี่ช่องล่ะวันนี้ลงแปดช่อง
อันนี้อะไรครับพี่ยา
สามสิบห้าบาทสามอันร้อยเออเอาช้อนมาสองอัน
กินยัง
ยังไม่ได้กินเลยครับ
สามอร่อย
อย่างนี้
อร่อย มา
ไปกินเลย
ต้องให้พี่ยาชิมก่อน
นี่อืมเออ
ดูดีดูดีเจาะตรงนี้เลยเรา
โอ้โห แล้วดูจอตรงจอตรงไอ้นี่เลย
อร่อยมากร้านเนี้ยอร่อยมากสามสิบห้าบาทโคตรเยอะอะ
มันเป็นแครกเกอร์นะ อือหื
อืม อร่อยมาก ขายอนละร้อยเลยเลย แต่ไม่ต้องขายเราขายแค่นี้แหละ
ร้อยบาทไม่ขาย ขายแค่สามสิบห้าบาท
นี่นี่มาชิมมานี่
ดู
สามสิบห้าบาท
ดูหน้าตาดิ
สวัสดีพี่น้อง
ตายแล้วหกเชน
สวยงามมากเลย
ตายหาแล้วต้องกินอีกแล้วมา
ต้องชิมอีกแล้ว
สามสิบห้าบาท
เฮ้ยหักตังค์พี่ยานะพี่ยากินนะหักตังค์เลยนะเออ
มีกี่ชิ้นเนี่ยเมื่อกี้กินเมื่อกี้กินข้าวแล้ว
เดี๋ยวก็ว่าอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เมื่อกี้ไปกินข้าวมา เดี๋ยวต้องกินของหวาน
นี่นี่นี่
อ๋อ เดี๋ยวต้องกินของหวาน
มา อันเนี้ยสามสิบห้าบาท
ชิ้นละเจ็ดบาท
ตกชิ้นละเจ็ดบาทถือก่อนนี้ล่ะ เอาฝากไว้ก่อน
อยากกินจังเลยต้องกลับมาทำ
อุ้ย
อ๋อ มันมันเป็นอะไรอ่ะ
จะจะกินหมดไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรครับอย่างเงี้ย
คิดว่าพี่ยาจะกินหมดไหมเนี่ย
มันไอใบเขียวๆนี่กินได้ไหมครับ
อุ้ยน่ากินอะ พี่ยาเขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
เบเกอร์มินิครับพี่
เบเกอร์มินิ
เค้กเกอร์มินิ
สามสิบห้าบาทหรือคำใหญ่ไป เอาชั้นเดียวพอ
เอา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 ใบเตยออกเลยพี่ยา
เอาเอาใบเตยออก
ใบเตยกินได้ครับ
ได้
ใบเตยกินได้
กินได้ไม่ใช่หรอ
ใบเตยกินได้อยากกิน
อืม อืม
ใส่ร้ายกันครับ
อร่อย
ใส่ร้าย
ถ่ายดิ ถ่ายดิ
สุดยอดนะ
อร่อย
อร่อย อร่อยค่ะ
อร่อย
ใช่
หาว่าเพื่อนใส่ร้าย
อืม ชอบ อืมมันแบบ
เฮ้ยสตอนี่น่ากินมากเลย
มันไม่ มันไม่หวานกับเลี่ยนอ่ะ
ตุ๊กจริง
ชอบ
ให้พี่ตุ๊กกินบ้าง
ไอ้โต๊ะลองกินนะครับพี่โต๊ะกินคำเดียวนะ
กล้องให้พี่ตุ๊กหน่อย
คำเดียวนะถ้ากินคำเดียวถึงอร่อย
อร่อยมากค่ะแครกเกอร์มินิ
อร่อย อร่อยจริง จริง อร่อยจริง
เนี่ยต้องกินคำเดียวถึงอร่อย
อร่อย
อืม
กินไม่เลี่ยนด้วย
มันไม่เลี่ยนเบาไป
มันจะมีผลไม้แห้งด้วยผลไม้แช่
อันนี้เหลือใช่ไหม นี่ดูตะเวนแดกกินพี่ยาพี่ยาดูตะเวนแดกกินครับ
ต้มชิม
เป็นเด็ก
ต้มชิมเลยอร่อยอร่อย
นี่พี่ยาลองลองลองดูตะเวนแดกกิน
อร่อยอร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
อ้าวไม่กินต้อง
เกินราคา
อ๋อ
ใช่อร่อย
อันนี้มันเป็นของอันนี้มันกินได้กินได้ใช่ไหม
เฮ้ยต่อไปเค้กเจ้าที่จะดังต่อไปคือเจ้านี้เลยนะ
อร่อย
ไม่โก้โอ้
ชื่อร้านอะไร
จิราพรเบเกอรี่ครับ
เออ ดังแล้วจะจะจะจากพี่ยาไหม
นี่อะไรอ๋อไอ้
แน่นะ
ลูกเกด
ถ่ายคลิปไว้พี่ตุ๊ก
อร่อยมาก
น่ากินทุกอย่าง
ดังแล้ว ได้ออเดอร์แล้วก็ต้องมาขายส่งที่นี่ใช่ไหม
ถ้าแบบ อันนี้มันจะเป็นแบบ
เห็นไหม
กล่องยักษ์
ชิ้นเหรอครับ
สามสิบห้าบาทขายไปได้ยังไงเนี่ย
หกชิ้น
อือหือองุ่นโคตรอร่อยเลย
อร่อย พี่ตังบอกองุ่นโคตรอร่อยเลย ดูสตอดู
สวยมาก
ใบเตยก็อร่อยกินดิใบเตยอร่อยเนี่ยดูดิ
เฮ้ย สุดยอด
กินเหลือหน่อยเดี๋ยว
สามห้าสามอันร้อย
ใบเตยอร่อย
เนี่ยสามอันเนี่ยร้อยหนึ่ง
อร่อยจริงใบเตย
มากเลยค่ะ
เฮ้ยร้อยหนึ่ง
เดิน
ครับผม
มันน่าทานมันสวยด้วย
แถวมาให้ดู
มันสวยด้วย
ถูกมากเลยอ่ะ สามพันร้อยอร่อยมากลูกค้า บอกเลยใครมานะ
หน้าตาดี
ไม่กินเค้กร้านนี้นะพลาด มาทุกวันเลยเปล่า
อืม
มาช่วงนี้เดี๋ยวเริ่มเสาร์อาทิตย์หน้าครับ แล้วก็มายาวเลยครับ
มาทุกวันยาวเลย
อ๋อ ตอนนี้กำลัง
ไม่ไม่ไม่ได้ทำงานครับผม
กำลัง
กำลังกำลังกำลังหาลูกน้องเพิ่ม
อืม
ใช่ครับ
ห้าสาม
ทำไม่ทันแล้วตอนเนี้ย
เออ
อร่อยมากลูกค้า อร่อย เดี๋ยวพี่ยาเหมาร้อยนึงให้แจกลูกค้ากิน
นี่อร่อยอร่อยมากเลย นี่ได้ชิมพอดีเลยได้
พี่ยาไม่รู้เป็นไรมันอยากอยากให้
สวัสดีครับคุณรอสวัสดีคุณมาแจมสวัสดีคุณวาลีครับ
ชิมพอดีเลย
เอาเจมลองกินคำเดียวให้หมดนะ
ลูกค้าชิม
คำเดียวให้หมดเลยนะคำเดียวเลยนะ
ถึงอร่อย
เฮ้ยตะกี้พี่ตังบอกว่าบลูเบอร์รี่โคตรอร่อย
ลอง
บลูเบอร์รี่โคตรอร่อยเอามา
มาที่ไม่
เอากลับเดียวให้หมดเลยนะเติน
สวยนะทาน
คำเดียวเลยคำเดียวเลยเตินเตินคำเดียว เออ อร่อยไหม เอาไม่พูดอ่ะ
โอ้ยอันนี้เป็น
อร่อยไหม เออ นี่สตรอเบอรี่
อร่อยอร่อย
ตัวนี้ชา
ทานเลยลูก
มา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 
ไทเกอร์ อร่อย
คำเดียวก็หมดนะคำเดียวนะ
อร่อยลูก อร่อย
เอาเอาไว้เตยออกก่อน
มาคำเดียวมายืนตรงนี้
อร่อย อร่อย
คำเดียวนะ
ปากเล็กปากเล็กไป
เออ
ปากเล็กไป
ดีดีดีอ้าให้
อ้าว
เป็นไง
สมกับความอร่อย
ทิชชู่ทิชชู่
กระดาษทิชชู่มาให้พี่ยาหน่อย
ครับพี่ยาไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย
ตลาดปิดห้าโมงครับ
อร่อยมาก
ใช่ครับได้ครับ
มีเช็ดปากให้ด้วยเป็นไง
ขายยังไงคะ
อร่อยมาก
พี่ยาขายขายยังไงอะ
สามันร้อย เออ
แล้วอันนู้นนะคะ
สามันร้อยรวมกันได้
ช็อกโกแลตครับตอนนี้ช็อกโกแลตนะครับตัวนี้
หนูเอารวมสามอัน
อ้าวสามันร้อย
ส้มครับ
เดี๋ยวพี่ยาเลือกให้ที่มันอร่อยที่สุดในโลกนะ เอาส้มมาส้ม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 
ก็จะอร่อยเลยนะ
อืม
จากมือพี่ยา
นี่สามัน
นี่
หน้าตาดี
ร้อยตายแล้วตายตาย
โอ้โห ร้อยหนึ่งในขนาดนี้นะ
ตายแล้วร้อยหนึ่งโคตรถูกเลยนะ
สามกล่องร้อยกล่องละ
อืม
ถูกมากเลยอร่อยด้วย
สามสิบห้า
อยู่คลองสามคลองหลวงครับปทุมธานีครับตลาดที่ยางตูมนะ
มาชิมเนี่ยมาเร็วๆมา ใส่ถุงหน่อย
ครับพี่ยา
ร้านอยู่ข้างร้านกาแฟบางแล้ว
มากเลย จะใส่ยังไงให้ทันวะ
แล้วพี่ผู้หญิงไปไหนอะ
ทำขนมอยู่ที่บ้านครับ
ทำขนมอยู่ที่บ้าน
อ๋อ
ทำสองคนกับเมียสองคนครับ
อ๋อทำสองคนกับเมีย
ใช่ครับ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องหาคนมาช่วยทำ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัดได้ดี เดี๋ยวหล่นฝากไว้ก่อนไหม
ชิ้นละ
เอานี่เอาคนละร้อยละร้อยเร็วๆ
ชิ้นละประมาณหกสิบห้าบาท
ตายแล้วจะไปร้านอื่นต่อได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ พี่ยาขายของเก่งจริงๆเขาบอก
ฮะ เร็วๆ
สวัสดีครับพี่แมม
ห้าบาทกว่า
คนนี้มาไทยครับ
ห้าบาท
เอาแบบเขาไหม
ห้าบาทสิบประมาณห้าบาทแปดสิบ
โคตรหนักเลยร้อย ดูเลยลองจับดูดิ
ห้าบาทแปดสิบตังค์ประมาณห้าบาทแปด
สามห้าบาท ยอด
ถูกนะเนี่ยพี่เอก
อืมสามพันร้อย
ชิ้นละห้าบาท ชิ้นละ.